นำคุณเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน ส่งคุณเข้าสู่ความฝันอันอุดมสุขกับเรื่องเล่าก่อนนอนโดยธนสรรศิริวาน พุทธประวัติ ตอนที่ 2 เผชิญคู่ปรับตลอดกาล หลังจากที่พระฤาษีและเหล่านักปราชญ์พากันทำนายพระลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะ ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดขึ้นทุกวันว่า พระองค์มิใช่กุมารธรรมดา ด้วยสติปัญญาเฉียบแหลม และความสามารถในการศึกษาเล่าเรียน พระองค์สามารถจดจำบทเรียนทุกอย่างได้อย่างแม่นยำ เพียงแค่ได้ฟังเพียงครั้งเดียว ไม่เพียงแค่เฉลียวฉลาด เจ้าชายสิทธัตถะยังเปี่ยมไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน พระองค์เคารพต่อครูบาอาจารย์เสมอ แม้พระองค์จะเป็นถึงมกุฎราชกุมาร ข้าขอขอบพระคุณและบูชาพระอาจารย์ในทุกคำสอนของท่าน องค์มกุฎราชกุมารทรงมีน้ำพระทัยที่ยิ่งใหญ่ เหนือใครในแผ่นดินจริงๆ ในด้านกีฬาก็เช่นกัน พระองค์มีความสามารถโดดเด่น ทั้งขี่ม้าและขับรถม้า แม้จะแข่งขันกับยอดฝีมือในต่างแผ่นดิน พระองค์ก็สามารถเอาชนะได้
พวกเรากลับบ้านกันดีกว่า ไม่มีใครเอาชนะ เจ้าชายสิทธัตถะได้หรอก กลับบ้านกลับบ้าน แข่งไปก็แพ้
แต่ถึงแม้จะเป็นนักกีฬาผู้เก่งกาจ พระองค์ก็เปี่ยมไปด้วยความเมตตา พระองค์ไม่เคยเร่งเร้าม้าจนเกินกำลังของมันเพื่อเห็นแก่ชัยชนะ เจ้าม้าน้อย ไม่ต้องรีบแล้ว เจ้าเหนื่อยแล้ว ข้าไม่ต้องการชัยชนะ แต่เห็นเจ้าเหนื่อยล้าหรอกนะ พอเถอะ
กับถูกใจถูกใจมาถูกใจมา
ความเมตตาของพระองค์ไม่ได้มีเพียงให้แต่ม้า หากแต่รวมถึงสรรพสัตว์ทุกตัว วันหนึ่ง ขณะเสด็จออกไปนอกเมืองกับพญาติ พระองค์ก็ต้องพบกับเหตุการณ์ครั้งสำคัญในชีวิต <laughs> ข้ายิงมันได้แล้ว <laughs> หงส์ตัวหนึ่งถูกลูกศรของเจ้าชายเทวทัตยิงจนบาดเจ็บหนัก เจ้าชายสิทธัตถะรีบวิ่งเข้าไปก่อนใคร และอุ้มมันขึ้นมาด้วยความอ่อนโยน เจ้าไม่เป็นไรนะ ข้าจะช่วยเจ้าเอง พระองค์ชักลูกศรออกจากปีกนก และใช้ใบไม้สมุนไพรช่วยห้ามเลือด คืนหงส์ข้ามานะ ข้ายิงมันได้เอง มันเป็นของข้า หากมันตาย มันก็เป็นของเจ้า แต่เมื่อมันยังมีชีวิต มันควรเป็นของผู้ช่วยเหลือมัน ความเห็นของพระองค์และเจ้าชายเทวทัตไม่ตรงกัน เรื่องราวนี้กลายเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โต ฝ่ายพญาติทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยินยอม กลายเป็นชนวนเหตุสำคัญให้เกิดความขัดแย้ง จึงต้องนำไปตัดสินในที่ประชุมของเหล่านักปราชญ์
ชีวิตควรเป็นของผู้ที่ช่วยชีวิต ไม่ใช่ของผู้ที่พยายามทำลายมัน เข้าใจไหม
ใช่แล้ว บิดามารดาให้ชีวิตแก่บุตร จึงมีสิทธิ์เป็นเจ้าของบุตร เรื่องนี้ก็เช่นกัน ทุกคนในที่ประชุมต่างเห็นพ้องต้องกันว่า หงส์ตัวนี้ควรเป็นของเจ้าชายสิทธัตถะ <sighs> สบายใจนะเจ้านก เจ้ารอดแล้ว พระองค์ดูแลหงส์บาดเจ็บตัวนั้นจนหายดี และเมื่อถึงวันที่มันแข็งแรงพอ พระองค์ก็ปล่อยมันกลับคืนสู่ธรรมชาติ ไปเถิด เจ้าปลอดภัยแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะมองหงส์ที่บินจากไปอย่างมีความสุข นี่คือน้ำหทัยของมหาบุรุษผู้ที่จะไปเป็นศาสดาของโลก แต่สำหรับเจ้าชายเทวทัตแล้ว นี่คือมูลเหตุสำคัญที่จุดเชื้อไฟแห่งความเครียดแค้นและความอาฆาตให้เกิดภายในใจของพระองค์ จากเหตุการณ์ในวัยเด็กในครั้งนี้ทำให้เกิดความแตกต่างที่ยากจะประนีประนอม เจ้าชายเทวทัตไม่เคยลืมความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ และในอนาคต เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะตัดสินพระทัยออกแสวงหาทางพ้นทุกข์ พระเทวทัตก็กลายเป็นศัตรูสำคัญที่คอยขัดขวางเส้นทางของพระองค์ ข้าแค้น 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 ข้าจะเอาชนะเจ้าชายสิทธัตถะให้ได้ เส้นทางของทั้งสองพระองค์จะดำเนินไปเช่นไร ความขัดแย้งที่เริ่มจากหงส์ตัวเดียว จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้อย่างไร และเมื่อถึงวันที่ทั้งสองเผชิญหน้ากันอีกครั้ง ใครจะเป็นผู้ที่แท้จริงแห่งสัจธรรม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามตอนต่อไป